เดี๋ยวต่อไปนะทุกคนเซอร์ไพรส์มากเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูห้องนี้นะทุกคนเอาเด็กเข้ามาอยู่ได้นะทุกคนเด็ก17 18ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนอนใหญ่นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปชมห้องนอนใหญ่นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับทุกคนมา สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่อง Adpetch Channel นะครับผมก็วันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนนะครับมาทัวร์บ้านของผมเองนะครับซึ่งบ้านของผมเนี่ยเพิ่งบิวเสร็จใหม่ๆ2 เดือนที่แล้วนะครับก็ระหว่างที่ทำบ้านก็ไปพักที่บ้านพี่สาวครับทุกคนอีกซอยหนึ่งนะ2 เดือนเต็มๆต้องขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับผมที่ให้ที่พักอาศัยผมนะครับก็มีข้าวมีน้ำมีปลาอะไรให้ผมกินแบบโหถ้าไม่มีผมก็ โอเคมา
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทัวร์บ้านนะครับว่าบ้านผมเนี่ยทำส่วนไหนไปบ้างทำห้องโถงห้องครัวห้องนู่นห้องนี่ห้องนั่นข้างบนนู่นนี่นั่นเป็นยังไงครับทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับทุกคนไปชมกันดีกว่าครับทุกคนไปเลยครับทุกคนไป โอเคครับผมตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ห้องโถงนะครับทุกคนผมขอแพนกล้องให้ดูช้าๆนะทุกคนช้าๆชัดๆนะครับทุกคนว่าทำอะไรไปบ้างนะครับจากเดิมนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าจากเดิมในห้องนี้เป็นยังไงนะทุกคนแล้วมันเปลี่ยนสภาพมาเป็นห้องนี้นะทุกคนก็โอเคครับผมมาจากฝั่งด้านซ้ายก่อนเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบิ้วผนังครับผมเป็นกุผนังมาชั้นหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ทำเป็นชั้นออกมานะตอนแรกมันเป็นแบบว่าโล่งไปหมดเลยนะทุกคนอันนี้ก็เป็นชั้นเก๊ะเก็บของนู่นนี่นั่นอันนี้ก็เป็นเชลฟ์วางของนะทุกคนสามารถเปิดได้นะอันนี้ไม่มีกระจกนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาวางนะฮะน่าจะเป็นของโชว์ตั้งโชว์นู่นนี่นั่นก็น่าจะสวยแล้วนะครับทุกคนส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นกูผนังมาชั้นหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นลามิเนตลายหินอ่อนนะซึ่งสวยมากทุกคนตรงนี้นะอยู่ห้องโถงหินอ่อนนะทุกคนต่อมานะครับผมก็เป็นโซฟานะครับผมโซฟาอยู่ฝั่งนี้นะฮะโซฟานี้ก็ราคาไม่แพงครับทุกคน 2-3 หมื่นนะตัวนี้นะส่วนพื้นไม่ได้ทำอะไรนะทุกคนทีวีเนี่ยตัวนี้เป็น Sony นะครับทุกคน Sony 9500G นะทุกคนตัวนี้เป็น 2019 นะครับทุกคนก็เอาไว้สำหรับดูหนังนะตัวนี้ 82 นิ้วนะครับชัดมากเลยทุกคนส่วนตัวนี้เป็นกระจกนะทุกคนเป็นกระจกอมทองอ่ะผมเรียกกระจกอมทองแล้วกันนะตามที่เข้าใจนะกระจกอมทองมันจะคล้ายๆกันกับตัวนี้ทุกคน โอ้โหสวยมากมีเก๊แบบเก็บของนู่นนี่นั่นโอ้โหเก็บเยอะแยะนะครับทุกคนก็ส่วนตัวนี้เป็น soundbar ของ Samsung นะทุกคนไว้สำหรับดูหนังตึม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 มากเลยเบสก็หึมมากทุกคนตัวนี้นะส่วนมาฝั่งนี้นะฮะทุกคนก็อันนี้เป็นผ้าม่านผมเปลี่ยนใหม่นะจากตอนแรกเป็นสีน้ำตาลเป็นสีอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันจะกลมกลืนกับพวกลายไม้เนี่ยเอาเป็นสีเทาหรือว่าสีอย่างอื่นดีกว่าที่มันไม่ซ้ำกันนะครับมันจะได้ตัดกันหน่อยนะทุกคนแล้ว
Okay.
ก็ โต๊ะกลางนะฮะอันนี้ผมซื้อมาตั้งแต่เข้าบ้านใหม่ๆแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้ทำนะทุกคนโอเคครับทุกคนแล้วมาฝั่งนี้บ้างนะทุกคนอันนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคือห้องโถงกับโต๊ะกินข้าวก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะทุกคนมันต้องอยู่ใกล้กันอะเพราะว่ามันไม่มีที่กินข้าวแล้วทุกคนมันเป็นห้องที่แบบคือมันกินข้าวไปด้วยแล้วก็ดูหนังไปด้วยได้ทุกคนกินข้าวไปดูหนังไปอะไรอย่างเงี้ยส่วนเก้าอี้อันนี้สั่งมาแยกนะทุกคนโอเคครับทุกคนดูหน้ากันหน่อยนะเดี๋ยวคิดถึงผมนะครับส่วนโต๊ะกินข้าวนี้นะครับผมก็สั่งจาก SB Design อันนี้ตั้งแต่เข้าบ้านใหม่ๆนะ2 ปีที่แล้วนะครับไม่ได้รวมกับบิวเฟอร์นิเจอร์นะทุกคนคือจริงๆมันราคาประมาณ 30,000 กว่าบาทอันนี้เป็นหินจริงนะทุกคนหินแท้นะหินอ่อนแท้นะฮะราคามัน 30,000 กว่าบาทใช่ไหมแต่ว่าตัวโชว์มันอะ 23,000 มันลดมาเป็นหมื่นเพื่อที่จะได้ตัวโชว์ทุกคนแต่ว่ามันมีรอยนิดเดียวเองนะเป็นตำหนินิดเดียวผมก็เลยตัดสินใจเอาตัวนี้ส่วนโคมไฟเนี่ยก็มากับบิวนะทุกคนแล้วก็ฝ้าทุกคนทำเป็นหลุมอ่ะผมต้องการเป็นหลุมแล้วมีไฟแสงนวลโอ้โหสวยมากทุกคน2หลุมเลยนะ แล้วก็ใส่แอร์ไปนะฮะแอร์ติดฝ้านะทุกคนส่วนตรงนี้ก็จะเป็น shelf แบบเป็นชั้นวางนู่นนี่นั่นอาจจะเป็นวางแบบเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยผมสายเมาอยู่แล้วเนาะ วางเครื่องดื่มน่าจะสวยอันนี้ก็จะเป็นกระจกนะทุกคนเนี่ยนี่ให้ดู อันนี้เป็นกระจกนะเป็นกระจกคล้ายๆกับตัวลิ้นชักหน้าทีวีเลยนะครับโอเคครับทุกคนต่อมานะฮะก็จะเป็นห้องครัวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไปห้องครัวอันนี้ก็จะเสียงดังหน่อยนะเพราะว่าผมขุดเหมืองอยู่นะทุกคนขุดบิตคอยอยู่นะแล้วห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องครัวที่มากับบ้านนะครับทุกคนซึ่งผมได้ทำทะลุออกไปด้านนอกต่อเติมทำเป็นห้องครัวแยกอีกนะครับเพราะว่าห้องเนี้ยมันไม่ใหญ่เลยมันทำครัวไม่ได้เนี่ยทุกคนดูเล็กนิดเดียวเองดูดิดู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  เล็กนิดเดียวเองมันทำไม่ได้ทำครัวไม่ได้ผมก็เลยกรีดนะครับกรีดผนังของตัวบ้านนะครับเพราะว่าฝั่งนี้มันมีพื้นที่ข้างนอกบ้างนะเพื่อจะต่อเติมทำครัวได้นะทุกคนอ่ะมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นประตูออกข้างบ้านนะทุกคนลมก็จะเข้าเยอะหน่อยนะตรงนี้นะเพราะว่าผมทำให้ลมมันระบายเข้าเพราะว่าผมมีตัวดูดอากาศหลังบ้านนะครับเพราะว่าผมต้องใช้ระบบไหลเวียนอากาศเพื่อที่ให้อากาศถ่ายเทไปหาเครื่องขุดบิตคอยน์ผมนะครับเพราะมันร้อนมากเลยนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับห้องครัวนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกชั้นวางของต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับส่วนตัวนี้ก็ทำใหม่หมดเลยตอนแรกมันเป็นพื้นที่เป็นดินข้างบ้านนะทุกคนเป็นพื้นที่นอกบ้านนะทุกคนรอบๆบ้านนะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนเนี่ยมาชมห้องขุดบิตคอยน์กันนะทุกคนว่าขุดยังไงเฮ้ยทำห้องยังไงเข้ามานี่นะครับทุกคน อ๋อโอเคอันนี้ก็จะเป็นที่ขุดบิตคอยน์ของผมนะครับผมซึ่งการ์ดจอ100 กว่าใบนะทุกคนก็เสียงดังมากฝุ่นเยอะแยะนะครับทุกคนเก็บของโอ้โหเยอะแยะมากฝุ่นมากนะฮะอ่ะต่อไปนะครับเรามาดูห้องทำงานนะทุกคนมา
Okay.
ดูห้องทำงานกันก่อนจะไปห้องทำงานเรามาดูห้องน้ำก่อนดีกว่า จริงๆห้องน้ำนะทุกคนมันก็ทั่วไปทุกคนมันเป็นห้องน้ำแบบเหมือนเป็นห้องน้ำที่มากับโครงการเขาเลยทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้นะ ทีเนี้ยมันก็จะชั้นล่างใช่ไหมทุกคนมันก็จะมีห้องนอนห้องหนึ่งใช่ไหมบ้านผมน่ะมัน4ห้องนอน3ห้องน้ำใช่ไหมครับแต่ว่าข้างบนจะเป็น3ห้องนอนแต่ว่าข้างล่างจะเป็น1ห้องนอนใช่ไหมครับอันเนี้ยห้องนอนหนึ่งโอเคเราจะไปรีวิวห้องนอนนะครับซึ่งมันไม่ใช่ห้องนอนนะแต่ว่าผมทำเป็นห้องทำงานนะครับห้องนอนเราเอาไปชั้นบนหมดแล้วนะฮะทุกคนโอเคครับผมมาที่ห้องทำงานครับทุกคนมาแต่ว่าผมต้องบอกก่อนว่าห้องนี้ก็จะรกหน่อยเพราะว่ามันทั้งเก็บของนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับอันนี้ก็จะใช้คอมเนี่ยประมาณ2ตัวนะครับทุกคนคอมก็จะแรงหน่อยนะทุกคนนะก็สเปคคอมคร่าวๆก็ i9 ครับผมการ์ดจอก็2080 Super นะทุกคนโอเคก็ห้องทำงานก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปชั้นบนกันเลยดีกว่ามาเอ้ยชั้นบนไม่ได้สิต้องตรงนี้ครับทุกคนจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันจะเป็นประตูที่สามารถเปิดไปข้างนอกเพื่อที่จะไปลงจอดรถแต่ว่าผมเนี่ยทำโรงจอดรถให้เป็นโต๊ะสนุกอ่ะเป็นยังไงมาดูกันทุกคน เป็นไงฮะทุกคนผมต้องบอกก่อนว่านะตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะทุกคนเป็นที่จอดรถเดิมนะทุกคนซึ่งสามารถจอดรถได้4คันนะแล้วเราก็ทำเป็นห้องกระจกเพื่อจะเป็นห้องสนุกนะครับทุกคนตรงนี้นะเราก็จะสามารถจอดรถได้แค่2คันเท่านั้นเองนะครับทุกคน เพราะว่าผมปกติแล้วผมเป็นคนชอบแทงอยู่แล้วไงปกติเป็นคนชอบแทง หมายถึงแทงสนุกนะแบบแทงสนุกอย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับทุกคนก็ ห้องนี้นะฮะก็จะทำอะไรบ้างนั้นก็เดี๋ยวผมมารีวิวให้ทุกคนฟังนะครับทุกคนมาก็จะเป็นกุผนังนะทุกคนจากผนังบ้านเดิมๆนะเรากุเป็นไม้อัดขึ้นมาแล้วก็ใส่แผ่นลามิเนตลงไปนะทุกคนเพราะว่าถ้าเป็นแบบปูนเหมือนเดิมเราก็ต้องติดได้แค่วอลเปเปอร์เหมือนเดิมเราก็จะทำให้ลวดลายให้สวยแล้วมีริ้วตัวนี้ด้วยตัวโครงสแตนเลสสวยๆนะทุกคนสวยงามมากแล้วก็ตรงนี้นะเป็นที่วางแก้วนะทุกคนสำหรับใครที่ดื่มปุ๊บวางปุ๊บแล้วก็ไปแทงปั๊บ มันต้องอย่างนี้แบบว่าเราแนวนี้อยู่แล้วไงทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นบ้างนะผมก็ติดเป็นวอลเปเปอร์เข้าไปนะครับเป็นโทนนี้เลยก็คือห้องนี้มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับก็ปกติแล้วผมเป็นคนชอบสไตล์นี้อยู่แล้วนะโอเคนะทุกคน พูดถึงพื้นนะฮะพูดถึงพื้นก่อนพื้นเนี่ยตอนแรกก็เป็นพื้นเดียวกันกับพื้นห้องโถงนะทุกคนเขาเรียกว่าพื้นมันเป็นกระเบื้องยางอ่ะทุกคนเป็นกระเบื้องยางซึ่งผมชอบโทนมืดๆหน่อยเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นคลับเฮาส์มีทั้งโต๊ะสนุกมีทั้งห้องบาร์นี่มาดูห้องบาร์ของเราครับผมตรงนี้ก็จะเป็นวางพวกเครื่องดื่มของผมนะทุกคนนะก็จะเป็นวางเครื่องดื่มต่างๆเป็นไงบาร์โอ้โหสวยไหมล่ะเป็นไงครับทุกคนอันนี้ตู้เย็นนะเอาไว้แช่เครื่องดื่มนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นที่ล้างจานนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นชั้นเก็บของนะครับทุกคนโหบาร์สำหรับ Adpetch นะครับทุกคนก็ใครอยากสังสรรค์ใครอยากปาร์ตี้อะไรเงี้ยสามารถเข้ามาได้นะฮะทุกคนก็ยินดีต้อนรับครับทุกคน <laughs> อันนี้เป็นที่เก็บไม้โต๊ะสนุกนะทุกคนอันนี้ให้ทายครับเป็นห้องอะไรทุกคน ห้องคาราโอเกะครับถูกต้องครับผมไป มาโอ้โห ทุกคนสวยงามมากครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องคาราโอเกะสำหรับแอดเพชรสายเมานะครับทุกคนใครอยากสังสรรค์ใครอยากปาร์ตี้สามารถเข้ามาได้นะทุกคนคือผมต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ตรงนี้รอบๆเนี่ยมันไม่ใช่ตัวบ้านที่โครงการเขาให้นะก็คือมันเป็นพื้นที่ที่ดินว่าง แต่ว่าผมต่อเติมมาด้านข้างนะทุกคนเพื่อจะทำเป็นคลับเฮาส์สายเมานะทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับห้องคาราโอเกะโซฟา มีที่วางที่เก็บเสียงด้วยนะทุกคนเนี่ยมันสามารถทำให้ไม่ห้วยไล่ได้นะทุกคน ไม่กล้องอ่ะ
ไม่กล้องอะ
กูจะบ้าตายรายวัน
<laughs> เล่นอะไรวะเนี่ยอ่ะมาตรงนี้นะจะเป็นทีวีนะครับเป็นทีวีซัมซุงเพื่อร้องคาราโอเกะนะครับผมไม่ได้เน้นดูหนังนะเน้นร้องคาราโอเกะโดยตรงนะครับก็มีเครื่องเสียงทั่วไปแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกู่ผนังเหมือนกันทุกคนเนี่ยเป็นกู่ผนังเหมือนกันอันนี้เป็นกู่ผนังนะครับแล้วก็ใส่ลามิเนตลายหินอ่อนเข้าไปแล้วก็มีริ้วเหมือนกันเป็นสไตล์เดิมเลยทุกคนมันคล้ายๆกันเลยแต่ว่าลายหินอ่อนก็จะเป็นลายประมาณนี้นะห้องนี้นะทุกคนแต่ว่าข้างบ้านก็จะได้ยินแค่ตึ๊บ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 ตุ๊บตุ๊บตับตับแค่นี้ครับทุกคนเสียงจะไม่ค่อยออกนะส่วนมากถ้าเราแบบลดเบสเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้ยินแต่ว่าถ้าเราใช้เบสหนักๆเนี่ยมันก็จะตึ๊บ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 ประมาณนี้ทุกคน
ไอ้ชายมึงเป็นอะไร
ข้างล่างนี่ก็จะเป็นคลับเฮาส์ของแอดสายเมานะทุกคนก็เดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับไปทัวร์ด้านบนกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับห้องนอนเป็นยังไงตกแต่งเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นชั้นวางรองเท้านะครับซึ่งยังไม่มีรองเท้ามาวางนะทุกคนมีคู่เดียวนะครับตอนนี้นะเก่าๆเลยแล้วตอนนี้โอ้โหไม่ได้ซักสักทีนะทุกคนอันนี้ชั้นวางรองเท้าจริงๆเปิดไฟได้นะทุกคนนี่เป็นไง เอ้สวยป่ะล่ะ วางรองเท้าสวยๆเก๋ๆซื้อรองเท้ามาใส่ เนี่ยจะได้สวยๆพอดีผมยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้อะไรไม่ได้ซักอะไรเลยนะทุกคนมันก็เลยจะว่างหน่อยนะโอเคเดี๋ยวผมพาขึ้นไปชั้นบนเลยแล้วกันนะครับ ขึ้นมานะบันไดก็เป็นลายเดิมจากโครงการเดิมนะราวกับบันไดแบบเดิมนะแต่ว่าตรงนี้เรากุผนังขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะมารับกับรูปภาพนะครับทุกคนโอ้โหสวยงามมากอันนี้เป็นรูปพรีเวดดิ้งเองนะครับทุกคนโอ้โหทุกคนดูไฟข้างบนดิทุกคนดูไฟข้างบนสวยมากเลยโอ้โห chandelier โอ้โหสวยมากเลยทุกคนโอ้โหดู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  ทุกคนดูดิทุกคนมีอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม โอ้โหผ้าม่านโคตรยาวทุกคนดูดิอะไรจะยาวขนาดนี้ผมว่าผมยาวแล้วนะ ผ้าม่านยังยาวกว่าอีกขึ้นมาต่อครับทุกคนฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นผนังเหมือนกันนะครับซึ่งเหมือนกันกับด้านนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายพรีเวดดิ้งผมเมื่อปีที่แล้วนะครับทุกคนโอเค เราขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอหิ้งพระนะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นหิ้งพระที่เขาทำขึ้นมาใหม่นะมาปุ๊บเราก็ต้องไหว้พระนะครับทุกคนจะได้มีบุญจะได้แบบสุขภาพแข็งแรงจะได้แบบอยู่ดีกินดีเฮงๆรวยๆนะครับไหว้พระนะครับทุกคนขอหวยนะครับ ไม่ได้นะครับทุกคนโอเคก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอรีวิวห้องแม่ก่อนก็แล้วกันเพราะว่าห้องแม่เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเยอะนะโอเคอันนี้ก็เป็นห้องแม่นะทุกคนห้องแม่เนี่ยก็จะเปลี่ยนวอลเปเปอร์ผมต้องบอกก่อนว่าตู้อันนี้กระจกแล้วก็ที่นอนเตียงนอนมีมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นชั้นเดิมของด้านล่างนะห้องโถงแต่ว่าผมเปลี่ยนใหม่ก็คือเอาอันเก่าขึ้นมาให้พ่อกับแม่เขาทุกคน <laughs> เดี๋ยวต่อไปนะทุกคนเซอร์ไพรส์มากเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูห้องนี้นะทุกคนมาพร้อมกันมา เร็วๆห้องนี้นะฮะก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งที่พิเศษมากๆนะฮะสำหรับคุณแม่มือใหม่นะฮะหรือว่าคุณแม่ที่มีเด็กหรือว่ามีลูกมีอะไรนะครับเลี้ยงเด็กที่ห้องนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูนะว่าเป็นยังไงนะครับเอาเด็กเข้ามาอยู่ได้นะทุกคนเด็ก17 18ไม่ได้ <laughs> มาทุกคนมาโอ้โหเย็นมากเลยทุกคนเปิดแอร์รอด้วยมา เป็นยังไงครับทุกคนแทนแทนแทนอันนี้ห้องเด็กนะครับทุกคนซึ่งห้องนี้นะทุกคนผมก็จะทำแบบโทนสว่างๆหน่อยก็คือแบบเขียวขาวเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเพราะว่าเราก็ต้องการให้เด็กเนี่ยได้รับแบบแสงแบบธรรมชาติหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า ลูดขึ้นลูดลงได้นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพื้นแบบโทนสว่างหน่อยนะก็สว่างกว่าห้องนอนแม่เมื่อกี้นะสว่างกว่าห้องสนุกนะทุกคนแต่ว่าเป็นลายไม้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นชั้นต่างๆเลยทุกคนแต่ว่ามันมีชั้นเยอะแยะมากมายแบบว่าพับเสื้อผ้าเด็กได้ด้วยผมเปิดให้ดูก็ได้นะทุกคนเปิดให้ดูก็ได้แต่ว่าของก็จะเยอะหน่อยนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นชั้นแบบว่าสามารถแบบพับของนู่นนี่นั่นเป็นราวเล็กสามารถแบบว่าไม่เปลืองพื้นที่ได้นะทุกคนสามารถแบบโอ้โหยัดเต็มที่ได้เลยนะมาดูฝั่งนี้นะทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวแล้วนะครับก็สามารถขึ้นไปนอนได้นะทุกคนโอ้โหชั้น2แบบว่าก็ประมาณนี้อ่ะทุกคนก็เป็นราวกั้นเด็กไม่สามารถตกได้นะทุกคน
Okay.
อ่ะก็อันนี้ก็จะเป็นที่นอนชั้นล่างนะครับส่วนตรงนี้นะฮะทุกคนก็จะเป็นที่นอนของพี่เลี้ยงนะทุกคนทุกคนสังเกตอะไรอย่างหนึ่งไหมครับก็คือแต่ละชั้นแต่ละส่วนเนี่ยผมจะมีแบบพวกเนี้ยนี่พวกเก๊ะเก็บของได้ด้วยคือเราจะไม่ทำให้ชั้นเสียเปล่านะทุกคนนี่เป็นไงคือมันเก็บได้หมดอะทุกคนนู่นนี่นั่นเก็บได้หมดฝั่งนี้ก็เก็บได้นะนี่เก็บได้นะทุกคนนี่โอ้โหเราเน้นเก็บของครับเพราะว่าห้องเด็กเนี่ยของเยอะมากใช่ไหมโอเคครับทุกคนส่วนฝั่งนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่เขียนหนังสือของน้องเขานะครับทุกคนแต่ว่าเปิดประตูปุ๊บมันก็ชนอันนี้ก็เดี๋ยวแก้ไขกันไปนะครับทุกคนโอเคนะต่อมาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูห้องนอนใหญ่นะครับซึ่งเป็นห้องนอนของผมเองนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนอนใหญ่นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปชมห้องนอนใหญ่นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับทุกคนมา เอามันเปิดไม่ได้ทุกคน เฮ้ย ได้แล้ว เข้ามาทุกคนเข้ามาเลยโอเคเข้ามานะครับทุกคนก็จะเจอนี่เลยครับผมเป็นตู้เสื้อผ้า2ตู้นะแต่ว่าผมต้องบอกก่อนนะว่าตู้ที่ผมซื้อเข้ามาตอนใหม่ๆนะมาอยู่ใหม่ๆนะแต่ว่าตู้เนี้ยทำเสริมนะทุกคน
Okay.
กระจกบานใหญ่เลย โอเคแล้วก็จะมีเตียงนะครับกับที่นอนนะครับแล้วก็โต๊ะ2ข้างนะครับที่มากับมันส่วนนอกนั้นนะครับทุกคนเขากูผนังมาใหม่หมดนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นกูผนังขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ติดลามิเนตลงไปนะทุกคนเนี่ยตรงนี้นะทุกคนผมพามาดูตรงนี้นะฮะคือตรงนี้เขาดีตรงที่แบบว่าผมบอก interior ว่าเนี่ยพี่ลายหินอ่อนผมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหัวเตียงผมอะแต่ผมอะอยากได้โทนห้องผมอะเป็นลายแบบนี้เขาก็หามาได้ทุกคนดีมากเลยอะก็ลายเดียวกันเลยทุกคนดูสวยงามมากมันเข้ามารับกันนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าผมบอกเขาว่าพี่ถ้ามันคนละลายเนี่ยผมก็ต้องเอาชุดนอนชุดนี้ที่ผมเป็นชุดลอยผมเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ลอยผมเนี่ยเอาไปไว้ที่อื่นมันก็จะใช้งานไม่ได้ทั้งที่ผมซื้อมาเป็นแสน ขอให้มันใช้ได้ก็แล้วกันนะครับก็มาฝั่งนี้กันนะฮะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะทุกคนเป็นตู้เสื้อผ้าที่แบบ มารับกันนะคะส่วนตรงกลางก็จะเป็นกระจกบานใหญ่นะทุกคนก็มีที่วางกระเป๋ามีไฟด้วยโอ้โหสวยงามสวยงามมากครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับที่เขาทำบิวขึ้นมานะสวยงามมากเป็นลายลามิเนตลายหินอ่อนนะแล้วก็ มีกรอบสี เขาเรียกอะไรสแตนเลสสีเงินครับทุกคนแล้วก็เป็นตัวนี้อาจจะรกหน่อยนะทุกคนโต๊ะเครื่องแป้งรกหน่อยนะทุกคนส่วนห้องน้ำนะทุกคนห้องน้ำก็จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมันก็มาจากโครงการมันอยู่แล้วนะทุกคนนี่ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะผมไม่ได้ให้รู้อะไรมากนะทุกคนด้านล่างผมจะสามารถเก็บของได้เยอะกว่าเดิมนะให้เขาทำเพิ่มนะครับแล้วก็เป็นตัวกระจกบานใหญ่นะครับทุกคนเพราะว่าที่ผมชอบบานใหญ่เพราะว่าเวลาผม ทำอะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบเห็นหมดได้ทุกคนเข้าใจไหมครับทุกคน
Oh yeah, yeah.
นั่นแหละทุกคนตามนั้นครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็การรีวิวบ้านครั้งนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะออกมายังไงนะทุกคนก็ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Adpetch Channel ด้วยนะครับก็ช่องนี้นะครับเป็นช่องใหม่นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกคนรีวิวบ้านวันนี้นะฮะก็ประมาณนี้ครับผมคลิปหน้านะครับผมจะมาทำอะไรนะครับฝากติดตามฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะแจ้งเตือนนะจะได้แบบไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคนนะก็ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนจะทำอะไรนั้นก็มาเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายไปละ